ไม่มีจรรยาบรรณของการเป็นแม่ค้านะครับ ผมก็พยายามหาทุเรียนที่มัน อร่อยอร่อยเนี่ยดูสิเนี่ย ไม่ได้อ้างนะไม่ได้ถ่ายให้นี่ แต่อยากให้เห็นครับ ลูกนี้ห้าโลฮะหมอนทองจันทบุรีครับ ครับอยู่กับผมยุทธพงศ์นะครับวันนี้ ลูกนี้เดี๋ยวเราจะแกะใส่บาตรกันนะครับพรุ่งนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะนี่พูสวยๆเลยเรื่อยไซส์สวยๆลูกนี้มีทั้งหมดห้าพูด้วยกันเนาะอ่า ห้าพูเดี๋ยว จะเอาไปใส่บาตรนะครับให้หลวงพ่อลูกนี้ อืม อ่าสาธุบุญกับคนทุกทุกทุกท่านเลยนะครับพรุ่งนี้ใส่บาตรลูกนี้ อ่าดูดูเดี๋ยวให้ดูเนื้อด้วยนะครับอืมเดี๋ยวให้ดูเนื้อด้วยโอ้โห อืม ทุเรียนลูกนี้ห้าโลนะครับเป็นทุเรียนของจังหวัดจันทบุรีเนาะเดี๋ยวดูเนื้อไปด้วยกัน ดูเนื้อไปด้วยกันครับลูกนี้อือ โอ้โหคนผ่านี่มืออาชีพแล้วล่ะเนาะตอนนี้เป็นเอ่อเบอร์ต้นๆแล้วนะครับ เบอร์ต้นๆอืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยเนาะอ่า ลูกนี้ห้าโลพรุ่งนี้ใส่บาตร หลวงพ่อให้หลวงพ่อ อ่าดูดู อ่า ลูกนี้นะครับจะดูดูด้วยกันดูเนื้อด้วยกันนะ ภูสวยมากเลยบอกไว้ก่อน สุกกำลังพอกินเลยเดี๋ยวใส่กล่อง แกะแล้วใส่กล่องนะครับพรุ่งนี้จะ เอาไปถวายหลวงพ่อใส่บาตรเช้าเนาะ อืม โอ้อ่ะ นี่ดูเนื้อเนี่ย กำลังพอกินเลยเนี่ย นะครับอือหือ เอามาเอาเอาเอากล่องมาเร็วใส่บาตรนะครับพรุ่งนี้ใส่บาตรให้กับหลวงพ่ออ่ะของดีมาของดีมาแล้วจ้ะอ่ะ เอาใส่บาตรนะครับพรุ่งนี้ใส่บาตรให้กับหลวงพ่อเนาะ อืม อืมเดี๋ยวแกะใส่กล่องเลยอ่ะ กล่องดีๆ เดี๋ยวดูภูต่อไปเลยเนี่ยดูดิ นะครับ เหลืองเชียวนะ ทั้งหมดทั้งหมดเตรียมไปใส่บาตรพรุ่งนี้ สวยมากเนื้อสวยมากนะครับ ขอบคุณลูกค้านะที่อุดหนุนทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ ทุเรียนของเรานะเราเริ่มคัดได้ที่แล้วล่ะนะครับหรือใครที่มีทุเรียนก็ติดต่อมานะครับอยากให้ผมไปหาก็คอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวผมไปหานะครับ เดี๋ยวไปหาที่จันทบุรีเลยไปเรื่อยๆไปกันตลอดนะครับ จันทบุรีก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งแล้วตอนนี้ ขับรถ ขับรถเหมือนบ้านแล้วตอนนี้นะครับไปบ่อยกว่าบ้านแล้ว <laughs> ช่วงนี้นะเทศกาล อ่าเดี๋ยวดูภูต่อไปเลยนะครับ อืม โอ้โหคนผ่านี่บอกเลยว่า เริ่มคล่องเนาะคล่องอ่ะระวังขานะอ่ะโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ <laughs> โอ้โห รักษาไว้นะครับ รักษาภูไว้เดี๋ยว เดี๋ยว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 อ่า สาธุนะครับขอให้ ลูกหลานเจริญแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีความสุข พี่น้องของผมมีความสุขนะครับอือหือตากล้อง เราตากล้องเองนี่วันนี้ลืมไป โอ้โหภูนี้ อ่ะ นี่นะครับ อือหือ อ่ะ ลูกนี้จะได้จะได้เนื้อเท่าไหร่เนาะมา ได้กี่ภูเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าภู เนาะ เปลือกก็ไม่หนามากนะ หิวเลยเนี่ย เห็นแล้วหิวเลย ปกติแอดมินก็กินน้อยแล้วเดี๋ยวนี้กินทุเรียนน้อยแล้วเพราะว่า เอ่อลดลดความหวานนะลดน้ำตาลด้วยนะครับ อืม เวลาไปถ่ายอ่ะแอดมินก็ไม่ค่อยอยากชิมแล้วเพราะว่าแต่ละครั้งก็ต้องชิมนะเกรงใจพี่ๆโอ้โห นะครับ อ่าลูกนี้ห้ากิโลกรัมเนาะ ลูกนี้ห้ากิโลกรัมด้วยกันฮะ เนื้อนี้นะ เนื้อนี้เลย เนื้อนี้ครับอันนี้ขายเนื้อนี้อยู่นะครับ ที่ร้านขายเนื้อนี้อยู่นะครับอ่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน มาแล้วทุเรียนเรามาแล้วเริ่มแล้วนะครับ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเนาะ อ่าก็อย่างที่เขาบอกว่าอย่าขายทุเรียนอ่อนกันเนาะ อย่าขายทุเรียนอ่อนเนี่ยเดี๋ยวคนจีนก็มาคนจีนพวกอ่า นักชอบกินทุเรียนอ่ะคนกินทุเรียนเขากินกันแบบ กินจริงๆนะคนละ สามลูกหิ้วไปสี่ลูกหิ้วไปเนี่ยแต่เราต้องหาทุเรียนดีๆมาให้เขากินนะเขาจะได้ติดใจแล้วก็กลับมาซื้อเราอีกเนี่ยเนี่ย ถ้าเกิดทุเรียนไม่ดีเขาก็ซื้อครั้งเดียวนะครับ อืมเนี่ย ดูดิครับลูกนี้ห้ากิโล โคตรแซ่บนะครับ โคตรแซ่บเลยบอกเลยนะ <laughs> ชอบไหมครับ เนี่ยถ้าอยากได้แบบนี้นะ เออเดี๋ยวผมพยายามหามาแล้ว นะครับ เอ่อ รอบก่อนนะ ผมก็ไปเคลมอย่างที่บอกไปเคลมทุเรียนให้กับแม่ค้านะ สงสารนะสงสารสงสารคนขายนะครับขอให้ตัดทุเรียนแก่ๆแบบนี้เลยเนี่ย สงสารคนขายสงสารลูกค้าสงสารคนกินเนี่ย เห็นใจกันเนาะ ค่าแรงวันหนึ่งเนี่ย ซื้อทุเรียนลูกนี้ยังไม่พอเลย ใช่ไหม นะครับอย่าใจร้ายเลย นะคนขายทุเรียนก็อย่าใจร้ายผมเนี่ยถ้าเกิดเนื้อไม่ดีไม่ให้ออกจากร้านเลยนะ ไม่ให้ไปเลยครับ ไม่ให้ไปเลยเพราะว่า เข้าใจอ่ะเมื่อก่อนผมไปซื้อทุเรียนนะ กว่าจะได้เนี่ย กว่าจะได้ซื้อลูกนึงเนี่ย หาเงินเหนื่อยนะ ไม่ใช่คนรวยนะครับถ้าคนรวยเขาไม่คิดอะไร นะแต่เรามันไม่ค่อยรวยไม่มีเลยไม่มีจะกินเลย นะครับซื้อก็ต้องคิด คิดเยอะดังนั้นถ้าคุณเอาทุเรียนไม่ดีมาขายเนี่ยมันก็ ไม่มีจรรยาบรรณของการเป็นแม่ค้านะครับ ผมก็พยายามหาทุเรียนที่มัน อร่อยอร่อยเนี่ยดูสิเนี่ย ไม่ได้อ้างนะไม่ได้ถ่ายให้นี่ แต่อยากให้เห็นครับ ลูกนี้ห้าโลฮะหมอนทองจันทบุรีครับ เนี่ย ลูกนี้ใส่บาตรนะแอดมินก็ไม่ได้กินนะครับ <laughs> แอดมินก็ไม่ได้กิน เอาไปเอาไปให้หลวงพ่อนะครับพรุ่งนี้เช้าเนาะอืมตื่นให้ทันพระนะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับให้ช่องของลูกของหลานเจริญรุ่งเรืองไปนะครับถ้าผมคิดดีทำดีก็ขอให้เจริญกันต่อไปเนาะ พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับก็มีผิดพลาดนะครับถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษขออภัยนะครับให้อภัย ผมด้วยไม่มีเจตนาหรอก ครับ คิดดีทำดีเนี่ย ลูกนี้ ห้ากิโลครับได้เนื้อเนี่ย อ่าพรุ่งนี้จะใส่บาตรโอเคนะครับแกะให้ดูแล้วนะครับแกะให้ดูแล้วเราขายเนื้อนี้กันเนาะฝากทุกท่านนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ